สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ โอ้โหพบกันอีกครั้งเดี๋ยวจะพามาเที่ยวชมบรรยากาศดีๆ ถ้าไม่บอกว่าอยู่สกลนครเนี่ย จะไม่มีใครเชื่อนะครับว่าสกลนครมีจุดนี้ด้วย นี่นะครับ แล้วหลังจากคลิปนี้เสร็จลุงมนก็จะไป fishing นะครับ ไปตกเบ็ดพาครอบครัวไปตกเบ็ดผ่อนคลาย relax นะครับ นะครับ รอยต่อของเทือกเขา ภูพานนะครับ เนี่ยตรงนี้สวยมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งเคย บอกว่าจะพา ครอบครัวมาเที่ยวนะครับ แต่ด้วยฝนที่มันตกนะครับ ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไงครับ <laughs> ใครถูกหวยบ้าง โอ้โห FC ลุงมนถูกหวยกันก็ ประมาณ4เจ้านะครับ4เจ้า4เจ้า ส่วนมากก็จะเป็น14เป็นหลักนะครับ แต่คนที่ส่งไปให้นะก็ถูกเยอะอยู่3ตัวหน้า3ตัวหลัง นะ แล้วส่วนที่ฝากอยู่ลุงมนนี่ก็มี นู่นเห็นไหม ข้างบนเลยตะงาเลยรถขึ้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวขับไปดูขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อยู่บน สวยมากนะครับ สวยมาก ลุงมนเคยถ่าย ทำคลิป ครั้งหนึ่งนะคลิปนี้แต่วันนั้นนะลุงมนคิดว่าลุงมนลงคลิปนี้ไปแล้วลุงมนก็เลยลบออกจาก วิดีโอ แต่มาดูอีกทีแล้วอ้าวยังไม่ได้ลงแล้วเสียดายมากลุงมนลบถาวรไปแล้วไง นี่ ดูนะ โอ้โหทาง โห ฝนตกด้วย ขึ้นดีไม่ดี <laughs> โอ้ขึ้นเขาด้วยนั่นน่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด ใจแป้วๆอยู่นะครับ <laughs> โอ้ เขาบอกถ้าขึ้นเขาเนี่ยพยายามจะขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ เพราะเกียร์หนึ่งมันจะดึงรถด้วย ถ้าขึ้นเขานะครับ ให้ใส่เกียร์สอง โอ้โห ก็ยังชั่ว โอ้โห มาแล้ว พอดีรถลุงมี speed นะครับ กด speed เลย แต่ก่อนลุงขึ้นเขามาลุงไม่ได้กด speed ลุงก็ใจหายไปแป้วนะครับ กด speed นี่ก็เหมือนกับ four wheel เลยนะครับ โอ้โห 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 ปุ๊บ โอเค สักครู่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ พระองค์ใหญ่นะครับ โอ้ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังรอฐานอยู่นะครับ นี่ แล้วนี่คือ จุดที่สวยที่สุด โอ้โห เห็นไหมครับ สวยไหม โอ้โห นี่นัดกัปตันนะ แต่รอกัปตัน แต่บอกกัปตันว่าไปตกเบ็ดก่อนนะครับ ไปตกเบ็ด ก็เลยมานี่ก่อนนะครับ โอ้โห สวยไหมเอ่ย นี่ ถ้าเป็นตอนเย็นนะสวยมากนะครับ ฮ่าฮ่า ไม่บอกหรอกว่าที่ไหนนะครับ นี่คือสกลนครนะครับ มีอยู่ที่หนึ่ง ถ้าใครไม่เคยตระเวนตามจังหวัดตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดนะ ทุกคนจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าตรงไหนนะ นี่คือ โอ้โห บรรยากาศสวยมาก เรามารับโอโซนอันอบอุ่นนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันทำงานนะครับ นี่ สวยมากจริงนะ ว่าสวย แล้วมันเป็นบนยอดเขาอะที่สวยมากครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นยอดเขานะ แต่พอดีมีต้นยางมาบังนะครับ ทัศนียภาพก็เลย ความสวยงามก็ลดลงไป แต่นี่คือสุดยอดเลยนะครับ มาตั้งกล้องสวยๆกัน เหมือนบ้านแมวบน ที่เชียงรายเลยเนาะ โอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่บนวัดนะครับ บนวัดนะ บนวัดนะ ดี เห็นไหม สาธุ นี่นะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะ สวยมาก ถ้าเป็นพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ สวยจริงๆ สวยมาก โห มนนะชอบทิวนี้มากเลย โอ้สวย สวยมาก สวยจริงๆ ว่างๆมาเที่ยวด้วยนะครับ ที่สกลนะครับจังรอยต่อนะครับ รอยต่อของ ที่จะไปกาฬสินธุ์นะครับผม ถ้าทำข้างหน้านี่เสร็จก็จะสวยนะครับ นี่ ทำข้างหน้าเสร็จบูรณะ ก่อสร้างเสร็จจะเป็นที่นั่งดูแล้วตากอากาศโอ้โหตอนเช้าตอนเย็น สวย สวยจนที่คุณคาดไม่ถึงเลยครับ นี่ก็คือหลังจากหวยออกแล้วนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศผ่อนคลายนะครับ relax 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 ขึ้นนะครับ อยากเมื่อเช้านี้ว่าจะมาแต่เช้านะครับ ก็เลย ด้วยที่ มันเมื่อยด้วยนะครับ ก็เลยตื่นสายหน่อยนะครับ ว่าจะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยจะขึ้นตรง นี่ตรงเห็นไหม มันจะมี นี่จะขึ้นตรงนี้เลยครับ ขึ้นอย่างนี้เลยตรงที่ตรงเว้านะครับ เห็นไหมตรงเว้าอยู่นี้จะขึ้นตรงนั้นแล้วสวยมาก โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ